ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นปีที่ Ford รุกตลาดรถกระบะในทุกเซกเมนต์เป็นครั้งแรกก็ว่าได้ เมื่อมีการเปิดตัวทั้งรถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่ อย่าง Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning การเตรียมเปิดตัวรถกระบะขนาดกลาง All-New Ford Ranger ในปลายปีนี้ และล่าสุด Ford เตรียมเปิดตัว All-New Maverick รถกระบะขนาดเล็กน้องใหม่ล่าสุดในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ หลังจากที่มีกระแสข่าวมานานกว่า หนึ่ง ปี โดยมีการปล่อยวิดีโอทีเซอร์ออกมาให้เห็นส่วนของบั้นท้ายกันไปก่อน อย่างไรก็ตาม ภาพที่ไม่เป็นทางการของ Ford Maverick ได้ถูกปล่อยออกมาก่อนการเปิดตัว จากเว็บไซต์ที่ชื่อ Maverick Truck Club และ The Fast Lane Truck ซึ่งเมื่อรวมสองภาพและหนึ่งวิดีโอทีเซอร์เข้าด้วยกัน ทำให้เราได้เห็นรูปโฉมรอบคันของ Maverick แบบที่ไม่มีอะไรมาปกปิด จะมีให้ลุ้นในการเปิดตัวก็คือข้อมูลด้านเทคนิค ราคาจำหน่าย และภาพที่มีความชัดเจนมากขึ้น รถกระบะขนาดเล็กมีตลาดของตัวเองอยู่แล้วในประเทศแถบละตินอเมริกา แต่ดูเหมือนว่าหลายค่ายรถยนต์หันกลับมามองตลาดนี้อีกครั้ง ซึ่งนอกจาก Ford แล้วก็ยังมี Hyundai ที่เพิ่งเปิดตัว Santa Cruz ไปเมื่อไม่นานมานี้ จากบางภาพที่หลุดออกมา เราจะเห็นสติ๊กเกอร์คำว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ที่ท้ายกระบะ เป็นการยืนยันว่า Maverick จะมีความสามารถในการบุกตะลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างที่รถกระบะรุ่นพี่ทำได้เช่นกัน จึงทำให้มีการคาดการณ์ว่าระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive แบบคลัตช์คู่จากรุ่น Bronco Sport จะถูกนำมาใช้ในรถรุ่นนี้ด้วย รวมถึงดิฟล็อกหลัง แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ โช้คอัพแบบ monotube สไตล์ออฟโรด ในด้านขุมพลัง คาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบ ขับเคลื่อนล้อหน้า หรือขับเคลื่อนสี่ล้อ และจากวิดีโอทีเซอร์ รุ่นไฮบริดก็จะมีมาให้เป็นทางเลือกอีกด้วย โดยเครื่องยนต์ระบบไฮบริดคาดว่าจะนำมาจากรุ่น Escape ที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินความจุ สองจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ และแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า ส่วนระบบส่งกำลังคาดว่าจะเป็นแบบ ซี วี ที ที่นำมาจากรุ่น Escape เช่นกัน นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ นั่นก็คือระบบ Plug-in Hybrid จากรุ่น Escape ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า ทำงานด้วยเครื่องยนต์เบนซิน บล็อกเดียวกันกับที่เกริ่นไปข้างต้น แต่จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ขึ้น และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบสี่จุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ขุมพลังที่มีความเป็นไปได้อีกหนึ่งรุ่น ก็คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สาม สูบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร และเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด มีทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือก จากภาพถ่ายภายในของ Maverick จะพบว่าจอแสดงผลระบบ Infotainment จะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ มีการใช้ปุ่มควบคุมมือหมุนหลายจุด ซึ่งโดยรวมจะดูคล้ายกับห้องโดยสารภายในของ Bronco Sport และ Focus ในเบื้องต้น Ford จะผลิต Maverick ที่เป็นรุ่นพวงมาลัยซ้ายออกมาทำตลาดเท่านั้น ส่วนจะมีการผลิตรุ่นพวงมาลัยขวาออกมาจำหน่ายด้วยหรือไม่นั้น จะต้องรอลุ้นกันในอนาคต พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ